ครับสวัสดีครับป้าด
สวัสดีครับผม
ทรงจงทรงจอยลงแท้
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพวกเรานะครับครูแน็คกับน้องยูรินะครับ มาซ้อมละครที่นะครับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเอายูริฝากแน่มื้อนี้ละครเฮามีเรื่องอย่างแน่มื้อนี้
ใช่ มื้อนี้ เรามาซ้อมละครเรื่องกากีนะครับผม
ซื้อเรื่องเลยนี่
ก็ โอ้ยบอกเลยว่าสุดยอดนะครับบันเพลงได้ร้องแต่ละคนนี่ บอกเลยว่ากินใจนะครับผมบอกเลยว่าม่วนม่วน
เออ
ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับในราคา 120 นะครับ 129 บาทเท่านั้นพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเป็นกำลังใจให้พวกเราโตเกียวมิวสิกนะครับผมแสดงจริงวันพรุ่งนี้วันนี้ซ้อมนะครับผมมื้อนี้ก็สิฮู้แล้วแหละว่าเนื้อเรื่องเป็นจังใดนะครับผมแต่ละคนนี่เพลงแต่ละคนนี่คือแบบ
9 บาทนะครับ
พี่น้องบอสบิ๊กเราเฮ็ดโชว์ใหญ่แห้งสำหรับกลุ่มปิดรอบนี้บ่ว่าสิเป็นฉากที่โพสต์ลงอ่ะ
แม่น
ในบ้านฟ้านะแม่โอ้แบบสุดยอดเลยนะครับยังไงฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับเอา sample เพลงแน่นะหน่อยนึงเพลงยังก็ได้
เอาเพลงเว้ย รีบฟังน้องฮานกัน
หน่อยนึงหน่อยนึงสาม
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่ง
โอเคขอบคุณครับบ๊ายบายครับ